สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปที่บ่อน้ำมนต์ ที่วัดระฆังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังของโบสถ์นะคะ เราก็เดินทางกันไป ออกด้านประตูแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วมุ่งหน้าไปที่คณะหกนะ อ่า ระยะทางเดินก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าเราก็เดินมาจากวังหลังเนาะ อันนี้จะเป็นช่วงที่จะต้องผ่านคณะสาม เดินไป เราก็เดินกันไป แล้วเราก็ถึงคณะหกนะคะ ตอนนี้ก็เป็น ทางเดินเข้าไปบริเวณบ่อน้ำมนต์ บ่อน้ำมนต์จะอยู่ด้านในสุดนะคะ อยู่ทางขวามือเนาะ เดินเข้ามานะคะ เนี่ยกำลังเดินเข้าไปกันอยู่ ด้านในก็ จะมี พระพุทธรูปนะคะ ของสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็มีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาถึงแล้ว ข้างในก็มีบรรยากาศที่เงียบนะคะ ร่มเย็นอยู่ อันนี้ก็เป็นบริเวณบ่อน้ำมนต์นะคะ นี่เป็นด้านหน้า ด้านในสุดที่มีบ่อน้ำมนต์นะคะ อยู่ด้านใน ข้างล่างที่เห็นนะดำๆนั่นก็คือน้ำมนต์นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ยืนบอกวิธีการตัก แล้วก็บริการในการตักว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ อ่า อันนี้จะเป็นส่วนของ ถังในการตักน้ำมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวเรามาชมเสียงการตักของคุณป้านะคะ ว่าเป็นยังไงกัน
มาเด่น อ๋อเขาไม่ให้เหลือก็เอาน้อยเดียวดิ อ๋อเหรอ เออก็แบ่งกันสามคน
ก็อย่างที่ได้ยินนะคะ ว่าไม่ให้เทลงกลับไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เขา อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ทางวัดเขาก็มีเตรียมมาให้เราอยู่แล้วเรียบร้อย เราก็ทำบุญบริจาคให้กับ วัดก็ได้ค่ะ หรือว่าคนไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ทางวัดเขาก็ยินดีให้บริการค่ะ จบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ